โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับเอ่อวันนี้เราอยู่กับช่วงเที่ยวโทรศัพท์กากๆครับวันนี้เราก็อยู่ที่จ๊อดแฟร์นะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ติดไม่ติด บี ที เอส นะเอ่อต้องเดินจาก บี ที เอส มานิดนึงนะฮะอ่าเดินจากตรงนู้นมาตรงนี้นะฮะ อ่าตอนข้างหน้าเราก็เป็น บี ที เอส ลาดพร้าวนะครับ วันนี้เราจะมาพาชมเอ่อตลาดจ๊อดแฟร์นะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะผมก็ไม่เคยมาเดินนะเป็นคนแถวนี้หมายถึงมหาลัยแถวนี้นะเออก็ ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินกันเลยนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะ เพิ่งเปิดเทอมไปเลยดีจริงๆเลยโอเคพอแล้วไปละไปไปไป โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองพาเข้าปราสาทดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไปลุย ปึ๊บ อ่านี่ก็บริเวณรอบข้างนะก็จะมีคนมาถ่ายรูปโอ้ยเอลคริส อ๋อไปหมุน เอ่อห้ามเอาอาหารเข้ามาข้างในนะฮะว้าวดูนี่สิ มีเสียงเพลงให้ด้วย นะฮะจังหวะนี้ ข้างบนก็มีแสงไฟ แอล อี ดี โอ้ทางนู้นมีรถด้วยนะ เห็นไหม ผมลองขึ้นไปข้างบนด้วย โหแสงไฟแล้ว แสงสีเสียง โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ มืดมืด ผมมากับเพื่อนอีกสองคนนะฮะแต่ว่าคน คนหนึ่งหายอู้มีปราสาทอุ้ยเชี่ยวิวสวยจริง นี่นะฮะ สุดยอด โอ้โห
มีร้อนมาอีก
มีบนนี้อีก นี่
กูอ่ะของเต็มตัวกูโคตรหนักเลย
<laughs> อุ้ย
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนค่อยเย็นหน่อย
ตรงเนี้ยเนี่ยเย็นเลยโอ้โหเด็ดเลยเพื่อนเนี่ยตรงเนี้ยเด็ดเลยเนี่ยเด็ดเลยเนี่ย เด็ดเลย <laughs> เด็ดเพียบเลย นะฮะ <laughs> อุ้ยเขาถ่ายเราด้วยเขาถ่ายเราเราถ่ายกลับเราถ่ายกลับ <laughs> เอาเรา <laughs> อย่างรั่ว พอแล้วพอแล้วเลอะเทอะเกิน นี่นะฮะก็เป็นบริเวณตลาดนะเพียบเลย
ไม่เห็นรถหนึ่งเขา
<laughs> ชากล้อง เออ
ไอ้ยืนอยู่ด้วยกันเหินร้อนมาไหนขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มันเย็นเลยว่ะ
เย็นเหรอแล้วเดี๋ยวมึงก็เดินแถวๆนี้ก่อนไง
ข้างล่างไงข้างล่างไง
อ่านะเดี๋ยวเอาแล้วสายตาเดียวกันละสายตาเดียวกันละ <laughs> สายตาเหี่ยวอะไรเรียงนี่ก็นะฮะคุยกับเพื่อนเมื่อกี้ก็จะมีบริเวณต่างๆด้วย นี่ที่เราเข้ามา ก็มีเสา นี่มีรถ จอด ก็มีบริเวณลานนั่ง มีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีตึกกับเอ่อร้านอาหารนะ โอเค นี่ก็เป็นโครงสร้างข้างบนนะครับ นี่ แล้วก็มีด้านซ้าย ด้านซ้ายก็น่าจะเหมือนกับด้านหน้านะ แล้วนี่ก็คือ <laughs> การลงบันได ตอนลง โหโคตรอันตราย อันตรายอย่างร้ายแรง ขั้นขีดสุด โอ้โห แม่งเป็นไฟคริสต์มาสเลยเวน เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย ถ้าไม่แย่งกันขึ้นน่ะไม่อันตราย โอ้ โอ้
เพื่อนจะถ่าย
อ๋อ โอเคครับ นี่ก็คือบริเวณ หลัง
เฮ้ยเป็นรถ
หลัง เออ หลังอะไรนะ หลังตลาดของจ๊อดแฟร์นะฮะ อ๋อ บรรยากาศมีน้ำพุแล้วก็มี ฟางให้นั่งนะ กลางคืนน่าจะเย็น มีเรือด้วยนะ มีเรือด้วย โอ๊ย มีต้นโพให้ด้วย โอ้โห พร้อมแบบสำหรับถูหวย ต้นโพปะได้ใช่แหละ ว้าว ดูสวยงามมากนะ ต้องเดินระวังนะ ไม่งั้นสะดุดหินนะ นี่ข้างหน้าก็เป็นจ๊อดแฟร์เดอร์ ดูดิ สดสดเลย
ออกสด
เออ สดสดเลยเด้อจ้านี่ นี่นะครับ ก็คือผู้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงหกสิบบาทใช่ไหม เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวไปไปรีวิวกันดีกว่าปะ เอ่อ หาที่นั่งก่อน โอเคครับ มาเราจะมารีวิวข้าวเหนียวมะม่วงกันนะฮะจากคุณก้องมาหยิบปุ๊บคำแรก อ่า
อ่ะ
หยิบมะม่วงขึ้นมาครับ อ่า
ดูดูดูให้ดูอ่ะ
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสโอเคโอเค
อ่ะดู
นิ่งๆดิ โอเค มา อ่ะ เรียบร้อยปุ๊บมะม่วงเป็นไงครับ
เหมือนมะม่วงแถวบ้านกูอะ
อือ <laughs> มะม่วง
ที่มึงหาแดกหาแดกเรื่อยๆไปอ่ะคิดว่ามันจะมีอะไรพิเศษพิเศษ
ไม่มี ไม่มีเลย อ่ะ กินข้าวเหนียวพร้อมกับมะม่วง เอ้า เดี๋ยวเราช้อนไปไหนอ่ะ อย่าบอกว่าต้องใส่ส้อมกินข้าวเหนียวอ่ะ
ตอนไม่มี นี่ไอ้เหี้ยจับเป็นช้อนอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูดู
double ช้อน
นี่เจอละ
อ่ะ เจอข้าวเหนียวแล้ว จังหวะนี้
ดูดูดู
ฮึบ สรุปมึงก็ต้องคุ้นข้าวเหนียวก่อน <laughs> คนข้าวเหนียว อ่ะโอ้โห โคตรพยายาม
เอ้ยดูดิ
พยายามมาก งับ เป็นไงครับ
มันก็เหมือนธรรมดา
ข้าวเหนียวมาบ้านแถวบ้านเหรอใช่ไหมข้าวเหนียวมะม่วงแถวบ้าน โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวไม่รบกวนแล้ว จบการรีวิวเพียงแค่นี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นเอ่อพิซซ่าของผมที่ซื้อมาครับเอ่อเก้าสิบบาทนะ เป็นพิซซ่า ห้าชีสรวมกันนะ น่าจะอร่อยกันเลยทีเดียว อ่ะ กินข้างหน้างานกันเลยทีเดียว มา กินเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เรียบร้อย เอาขวดน้ำตก โอเค ไม่เป็นไร ครับ ก็สำหรับ vlog วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวอะไรนะ จ๊อดแฟร์กันด้วยนะครับ ใกล้ๆกับ บี ที เอส ลาดพร้าวนะครับอ่า ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เออขอบคุณมาก